สวัสดีครับ ผมกิติชัยนะครับ จากช่อง Kittichai the Great นะครับ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่แบบมันเป็นความเชื่อของคนหลายๆ คนที่ผมได้คุยมานะครับ นั่นก็คือความเชื่อว่าคาสิโนเนี่ยคนเล่นใหม่เนี่ยมันชนะจริงเหรอ เพราะหลายๆ คนเนี่ยเขาจะคิดว่าการที่แบบเป็นคนเล่นใหม่นะครับเพิ่งเข้าไปในคาสิโน คาสิโนจะปล่อยให้ผู้เล่นใหม่ชนะนะครับก่อนที่จะเอาเงินคืนทีหลัง ซึ่งความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ถูกหรือเปล่า วันนี้เราจะมานั่งคุยกันครับ ก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขอพูดในเชิงวิชาการตามที่ผมได้ศึกษามานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่สนับสนุนให้คุณเล่นการพนันนะครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเจ้ามือในระยะยาว เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าเหตุผลที่คุณจะไม่ชนะเพราะอะไร ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ยและไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะมีประสบการณ์การเล่นมากแค่ไหนเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ การที่เราจะตอบคำถามว่าคนเล่นใหม่เนี่ยชนะจริงหรือเปล่า เราต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนนะครับว่าทำไมคาสิโนถึงได้กำไร คุณลองคิดดูสิครับ คาสิโนก็เป็นธุรกิจประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องมีกำไรขาดทุน และถ้าขาดทุนมากๆ คาสิโนจะอยู่ได้ไหมครับคำตอบก็คือไม่ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นคาสิโนถึงต้องมีกำไรนะครับ ถึงจะสามารถอยู่ได้ต่อไป แล้วคุณลองคิดดูสิครับว่าถ้ามันขึ้นอยู่กับโชคอะครับ คาสิโนจะโชคดีตลอดเหรอ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีบางคนที่แบบโชคดีกว่าคาสิโนบ้างดิ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนคนหนึ่งหรือคาสิโนเจ้ามืออย่างเดียวที่จะโชคดีตลอดถูกไหมครับบางคนอาจจะพูดว่า อ้าว ถ้าคาสิโนโกงล่ะ โอเค งั้นเราพูดถึงในประเทศที่เจริญแล้วแล้วกันนะครับ ที่มีคาสิโน ผมสมมุติประเทศสิงคโปร์หรืออเมริกาแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ประเทศที่โปร่งใสพวกนี้ ถ้าสมมุติว่าคาสิโนโกงเนี่ย ทำไมมันถึงไม่มีคนจับได้ล่ะครับ ถ้าเขาโกงจริงๆ ถูกไหม เราจะไม่พูดถึงบางประเทศที่แบบอยู่ใกล้ๆเรานะ ที่แบบไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่เนาะ อ่า ถ้าแบบนะ คุณลองคิดดูดิ ถ้าแบบมันโกงจริงอ่ะ มันโกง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 อ่ะ มันจะอยู่ได้เหรอมันก็ต้องมีคนออกมาแฉเลยครับ ถูกไหมในประเทศเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการโกงนี่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่คาสิโนจะโกง เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องโกงครับ ผมจะเล่าเหตุผลว่าทำไมคาสิโนถึงชนะคุณในระยะยาว หลักการแรกนะครับคือหลักการที่คาสิโนใช้นะครับ เป็นหลักการคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าหลักความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับความคิดเนี่ยผมจะอธิบายให้คุณฟังแบบคร่าวๆนะครับ จะไม่ลงลึกเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษามาลึกขนาดนั้น ผมสามารถอธิบายแบบง่ายๆให้คุณฟังได้เท่านั้นเองนะฮะผมขออธิบายความน่าจะเป็นด้วยเหรียญนี่นะครับ โดยเหรียญนี้มันมีสองด้านใช่ไหมล่ะครับ ก็คือหนึ่งในสองเนาะ โอกาสที่จะออกหัวก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะออกก้อยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสองนะฮะ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ มีโอกาสเท่ากัน สมมุติเลยอ่ะเรามาพนันกันง่ายๆ สมมุติว่าทุกๆครั้งที่ออกหัวเนี่ยผมจะจ่ายเงินคุณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ทุกๆครั้งที่ออกก้อย คุณจะต้องจ่ายผม หนึ่งร้อย บาท โอเค อย่างนี้แฟร์ใช่ไหม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ชนะ หนึ่งร้อย ก็แพ้ก็เสีย หนึ่งร้อย มันจะมีหลักการหลักการหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าค่าคาดหมาย หรือในภาษาอังกฤษจะเรียกง่ายกว่าเนาะเรียกว่า expected value หรือย่อๆคือ อี วี นะครับ เราจะมาคำนวณ อี วี อันนี้ออกมาครับ โดยใช้สูตร อี วี เท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง คูณ พี หนึ่ง แล้วก็บวก เอ็กซ์ สอง คูณ พี สอง นะครับ โดยที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือจำนวนเงินที่คุณจะได้รับนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เนาะ คูณกับโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น พี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดห้า เนาะ เอ็กซ์ สอง คือถ้าคุณเสียนะครับ ก็คือลบหนึ่งร้อย แล้วก็คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ คำนวณออกมาจะเป็น ห้าสิบ ลบ ห้าสิบ ซึ่ง อี วี ท้ายที่สุดแล้วจะเท่ากับศูนย์นะครับ หมายความว่าทุกๆ ครั้งที่คุณโยนเหรียญกับผมเนี่ยจะออกหัวหรือออกก้อยก็ตามนะครับ คุณได้เงินค่าความคาดหมายคือศูนย์บาท คือในระยะสั้นน่ะคุณอาจจะชนะผมเป็นสิบตาก็ได้ คุณอาจจะได้เงินเป็นพันนะครับ แต่ว่าในระยะยาวอ่ะถ้าสมมติโยนเหรียญไป หนึ่งพัน ครั้งอย่างเงี้ย เงินที่คุณได้รับจะใกล้เคียงศูนย์ก็จะมีได้ได้เสียเสียได้ได้เสียเสียแล้วในที่สุดก็จะไม่มีใครได้หรือไม่มีใครเสีย ซึ่งจะเท่ากับ อี วี เท่ากับศูนย์ อันนี้คือหลักการของคาสิโนนะครับ โดยเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือความได้เปรียบของเจ้ามือในที่นี้ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า house edge นะครับ ซึ่ง house edge เนี่ยเป็นหลักการที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคาสิโนนั้นได้เปรียบคุณในเกมไหนเกมไหนกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย คุณสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับว่า house edge ของคาสิโนในเกมนี้กี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติถ้าคุณอยากรู้ house edge ของเกมบาคาร่ากี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็สามารถพิมพ์ว่าบาคาร่า house edge แล้วมันจะขึ้นมาเลยนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วถามว่า house edge เนี่ยมันมีความหมายยังไงนะครับ งั้นเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างต่อไปดีกว่าจะได้เห็นภาพ เอาโยนเหรียญเหมือนเดิมนี่แหละครับ โยนเหรียญแต่ครั้งเนี้ยถ้าออกหัวคุณจ่ายผม หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าออกก้อยผมจ่ายให้คุณแค่ เก้าสิบ บาท อ่าตอนนี้ผมเป็นเจ้ามือแล้ว ถ้าออกก้อยผมจ่ายให้คุณ เก้าสิบ บาท แต่ถ้าออกหัวคุณจ่ายผม หนึ่งร้อย นะ อันนี้คุณเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่แฟร์เนาะ ซึ่งในสูตรเดิมเนาะใช้สูตรเดิมการคำนวณ อี วี เหมือนเดิมนะครับ หรือในที่นี้ อี วี ของคุณคือลบห้าครับ หมายถึงทุกๆ ครั้งอ่ะที่คุณโยนเหรียญเนี่ยกับผมโดยใช้กฎเกณฑ์เนี่ยคุณจะเสียเงิน ห้า บาททุกๆ ครั้งที่คุณโยนนะครับในระยะยาว ซึ่งไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับออกหัวหรือออกก้อยในระยะยาวเนี่ยคุณคุณเสียให้ผมตาละ ห้า บาทนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยแสดงว่าผมได้เปรียบคุณอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือ house edge คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ครั้งที่คุณโยน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยสมมติคุณเดิมเงิน หนึ่งร้อย บาท คุณเสียเงินให้ผมไปแล้ว ห้า บาทนะครับในกรณีนี้นะ ว่าจะบอกว่าเฮ้ยบ้านะใครจะไปเอาเงิน หนึ่งร้อย บาทไปแลกเงิน เก้าสิบ บาทวะ ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงที่ดูมีเหตุผลนะฮะ มีคนทำอย่างนี้ทุกวันนะครับในคาสิโนอ่าถ้าคุณไม่เชื่อใช่ไหม เรามาดูตัวอย่างจริง ๆ เลยจากคาสิโนนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างเป็น slot machine ที่สิงคโปร์นะครับ โดยจากการหาข้อมูลของผมนะครับ อันนี้ข้อมูลจริง ๆ เลยนะครับที่ผมหามาได้นะ คณะกรรมการที่ดูแลการพนันของสิงคโปร์นะครับให้ออกกฎหมายว่าทุกๆ ครั้งที่มีการโยก slot machine จะต้องการันตีผลตอบแทนอย่างน้อย เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในกฎที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ผมมีลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากกดไปดู ถามว่า อาร์ ที พี ในที่นี้คืออะไร ก็คือแปลได้ว่าทุกครั้งที่คุณหมุนสล็อต สมมติคุณหมุนสล็อต หนึ่งร้อย บาท คุณจะการันตีได้เงินคืน เก้าสิบ บาทนะครับ ในทางทฤษฎีเนาะ หรือถ้าคุณพูดอีกแบบหนึ่งก็คือทุกๆครั้งที่คุณลงเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ก็คือคุณจะเสียเงิน สิบ บาททุกๆครั้ง มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าบางครั้งเนี่ยในระยะสั้นน่ะคุณจะได้เงินมากกว่าที่คุณเอาเงินเข้าไป แต่บางครั้งคุณก็จะเสียนะครับ แต่ทุกๆครั้งที่คุณเล่นน่ะตามในทฤษฎีระยะยาวคุณจะเสีย สิบ บาททุกๆครั้งที่คุณหมุนสล็อต นี่คือความหมายของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ ที พี นะฮะ หรือแปลได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ house edge ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ ความได้เปรียบของเจ้ามือจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเสียเงิน สิบ บาททุกๆครั้งเนาะ ผมไม่รู้ว่าผมพูดเข้าใจไหมนะฮะ ถ้าคุณไม่เข้าใจก็รบกวนคอมเมนต์นะฮะ ผมยินดีอธิบาย ผมไม่ได้ครูคณิตศาสตร์นะ จริงๆผมเป็นครูภาษาอังกฤษ <laughs> ไม่รู้ว่ามาพูดถึงเรื่องนี้ได้ยังไงนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่ผมได้ไปอ่านมาเนาะ ถ้าคุณว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือคุณเสียเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งอ่ะที่คุณลง คุณว่านี่มันแย่แล้วเหรอ มันยังมีแย่กว่านั้นอีกนะครับ ถ้าคุณดูกฎหมายเดียวกันนะครับในรัฐเนวาดา ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะลาสเวกัส เมืองคนบาปนะครับ ผมไปค้นกฎหมายของรัฐเนวาดามาให้ดูเลยครับ กฎหมายของเนวาดาเนี่ยของรัฐเนวาดาเนี่ยกำหนด อาร์ ที พี ของตู้สล็อตไว้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้ามองกลับกันก็คือความได้เปรียบของเจ้ามือจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทุกๆ หนึ่งร้อย บาทที่คุณหยอดตู้อ่ะคุณเสียในทางทฤษฎีไปแล้ว ยี่สิบห้า บาทนะครับ ว้าว แต่มันไม่ทำให้คนหยุดเข้าคาสิโนเลยนะครับ แล้วนี่นี่เป็นประเทศที่โปร่งใสนะครับ ถ้าคุณคิดดูบางประเทศที่ไม่โปร่งใสไถเงินนักท่องเที่ยวบางประเทศที่อยู่ข้างเราเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะกำหนด อาร์ ที พี หรือเลขพวกนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยนะ เพราะมันไม่โปร่งใสนะ มาถึงเหตุผลที่สองเลยนะครับที่ทำไมคาสิโนถึงได้กำไร นั่นก็คือคาสิโนเนี่ยมีเงินทุนไม่จำกัดนะครับ ถึงแม้ว่าบางเกมในคาสิโนเนี่ยคาสิโนจะได้เปรียบคุณน้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมบาคาร่านะที่เจ้ามือมีความได้เปรียบแค่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คุณเดิมพันข้าง banker หรือแค่ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคุณเดิมพันด้าน player ในเกมที่คาสิโนได้เปรียบน้อยแบบนี้ถึงคุณชนะในตอนแรกๆ ถ้าคุณไม่เลิกเล่นในระยะยาวคุณก็จะเสียจนหมดตัวครับเพราะว่าถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆในที่สุดน่ะสถิติมันก็จะใกล้เคียงกับค่าความคาดหมายครับ เพราะว่าคุณเสียเปรียบ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ยังไงคุณก็เสียเปรียบในระยะยาวครับ มันมีคำพูดอยู่นะครับที่ผมฟังแล้วมันก็ดูเป็นความจริงนะ ที่ว่าเขาไม่กลัวหรอกว่าคุณจะชนะ เขากลัวแค่คุณลุกแค่นั้นน่ะ ซึ่งก็น่าจะจริงนะครับ ถ้าคุณศึกษาสถิติพวกนี้มานะครับ แล้วในเมื่อคาสิโนเนี่ยมีความสามารถที่จะจ่ายชิปคุณเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อให้คุณชนะเขาก็มีชิปจ่ายคุณเรื่อยๆอย่างไม่จำกัดนะฮะ ในทางกลับกันเงินในกระเป๋าคุณเนี่ยมีจำกัดนะครับ ถ้าเล่นกันในระยะยาวอ่ะคุณไม่มีทางที่จะชนะคาสิโนได้เลยนะครับในทางสถิติ ข้อต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมาตอบคำถามหลักของคลิปนี้นะครับ คือปัจจัยทางจิตวิทยาครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่านอกจากหลักการคณิตศาสตร์แล้ว มนุษย์เราเนี่ยใช้อารมณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการตัดสินใจ ก็คือมนุษย์เรามักจะใช้อารมณ์ก่อนนะฮะก่อนเหตุผลในการตัดสินใจ ตัดสินด้วยอารมณ์ไปแล้ว แล้วค่อยเอาเหตุผลมาอธิบายการตัดสินของตัวเองทีหลัง ซึ่งนั่นแหละครับอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยคือปัญหาฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเล่นในคาสิโนแล้วเริ่มเสียเงินน่ะพอเสียเงินแล้วเริ่มเริ่มโมโหนะฮะก็จะเริ่มลงเงินมากขึ้น จากเดิมลงตาละร้อยก็จะเป็นลงตาละพันนะฮะในที่สุดพอโชคร้ายจริงๆที่เสียเงินจำนวนมากติดกันนะฮะก็จะหมดตัวในที่สุดครับซึ่งบางคนเนี่ยหมดตัวแล้วไม่ยอมหมดนะฮะก็ไปกดเงินมาเล่นอีก อันนี้น่ากลัวนะครับแล้วทั้งหมดที่พูดมานี่ก็คือเหตุผลว่าคาสิโนหาเงินได้ยังไงนะครับ มันไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยหรือว่าโชคชะตาอะไรนะครับ มันเป็นแค่คณิตศาสตร์แล้วก็พฤติกรรมของมนุษย์เท่านั้นเองนะครับผม มาสรุปกันนะครับสำหรับคำตอบของคลิปนี้นะครับที่ถามว่าคนเล่นใหม่นะชนะจริงเหรอคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวเลยนะฮะเพราะการที่จะชนะหรือไม่ชนะน่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณมีประสบการณ์มากหรือน้อยนะครับถ้าคุณชนะได้ในระยะสั้นน่ะมันคือโชคของคุณครับผมแต่ในระยะยาวนั้นคุณไม่สามารถชนะคาสิโนได้เลยนะครับด้วยเหตุผลทางคณิตศาสตร์ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นผู้เล่นใหม่แต่คุณเข้าไปคุณวางเงินทุกบาทคุณอาจจะหมดตูดตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้ครับมันเป็นไปได้แต่ส่วนมากที่มันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยคุณมักจะเดิมพันไม่มากถูกไหมครับแต่พอคุณเริ่มเสียคุณเริ่มจะเดิมพันมากขึ้นมากขึ้นแล้วพอคุณเสียยิ่งเสียยิ่งเสียโอ้อารมณ์เสียอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งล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 งก็หมดครับก็คือถ้าคุณไม่เชื่อผมเนี่ยคุณลองกำเงินแล้วก็เดินเข้าคาสิโนที่หนึ่งเดิมพันจำนวนหนึ่งแล้วเดินออกจากคาสิโนนั้นแล้วเข้าอีกที่หนึ่งแล้วก็วางเดิมพันทำอย่างนี้ไปเรื่อยผมว่าไม่เกิน สามสี่ ที่หรอกครับคุณก็จะหมดตูดครับผมแต่คุณไม่หมดตูดก็เป็นไปได้นะคุณอาจจะได้เงินเพิ่มมา สี่ห้า เท่าก็ได้นะมันเป็นไปได้ครับแต่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับถ้าถ้าคุณไปทำก็ช่วยมาบอกผมด้วยครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง <laughs> ผมว่าถ้าคุณคิดดีๆนะผมว่าความคิดเนี้ยน่าจะมาจากคาสิโนเองนั่นแหละที่ต้องการหลอกล่อผู้เล่นใหม่เข้ามาก็เลยพูดแบบปากต่อปากแล้วก็มีคนเชื่อแบบนี้จริงๆนะครับ ผมขอเตือนคุณนิดหน่อยนะครับว่าคุณต้องเตือนตัวเองเสมอนะครับว่าคุณไม่สามารถชนะคาสิโนได้ในระยะยาวดังนั้นผมไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับวิธีที่คุณจะชนะคาสิโนจริงๆคือการไม่เล่นครับแต่ถ้าคุณอยากลองจริงๆนะคุณควรเล่นเพราะว่าไม่ใช่คุณอยากชนะนะครับแต่คุณเล่นเพราะว่าเป็น entertainment อย่างหนึ่งแล้วคุณควรมีเป้าหมายนะครับแล้วควรตั้ง limit ว่าคุณจะเสียได้เท่าไหร่อย่างเช่นคุณตั้ง limit ว่าคุณจะเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาทถ้าคุณเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาทคุณก็ควรจะเลิกเล่นทันทีครับไม่ไปกดเงินมาเล่นอีกกลับบ้านแล้วก็อาจจะเป็นความคิดที่ดีนะครับถ้าคุณตั้งเป้าหมายแบบ upper limit ด้วยนะแบบว่าถ้าสมมุติชนะ หนึ่งหมื่น บาทได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทชนะคาสิโนได้มา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคุณก็กลับบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าตั้งทั้งเป้าหมายแพ้ทั้งเป้าหมายชนะเนาะคนบางคนก็แบบไม่ตั้งเป้าหมายชนะไงพอเล่นชนะชนะชนะไปเรื่อยๆในที่สุดก็เสียนะครับเพราะว่าพอเริ่มแพ้แล้วก็เริ่มลงเยอะแล้วก็เสียแล้วก็เสียหมดก็ไม่ได้อะไรนะผมว่าควรตั้ง upper limit ด้วยดีกว่าเนาะแต่ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองนะ ถ้าคุณไม่สามารถตั้งเป้าหมาย หรือคุณตั้งเป้าหมายแล้วไม่สามารถทำตามได้อย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไม่มี self control นะ คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยควรหาความช่วยเหลือนะครับ คุณไม่ควรข้องเกี่ยวกับการพนันอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากนะครับที่คุณดูจนจบคลิปนะครับ ถ้าคุณเล่นจริงๆก็ขอให้คุณเล่นอย่างรับผิดชอบนะครับ แต่ที่ดีก็คือไม่ควรเล่นเนาะ เพราะยังไงคุณไม่สามารถชนะได้ในระยะยาว ก็ขอบคุณมากครับ <laughs>